สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินเยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุ ปุญญเกตังโลกาสาติ
พาหุสห
สห สมภิเนมิตสาวทันตังคีเมคาระพุทิตาโค
สมภิเน สาวทันตังเกเม อธิตาโก
รสเส
รสเน
นมารังทานา
รังทานา
ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
ทินาจิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเต
ตัสสะภะวะตุเต
ชยมังคลานิมาราติเร
คารานิมารา ธรรมปิโยติทัสสะภะระติโก
ปราติงโกรัมปนารวกมาคณสาชยาขันขันเตสุต
รัง ระวะกมาคณสาสยาคัน สุธรรมวิธินา
กวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะ
โตตันเตชะสะ
ภวตุเตชยมังคลานินาราคิริขชวรังมติมาตภูตังทาวานิ
วะตตา
รุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ
โอเค
กิตกาคมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะ
โยจนะปะตังกุริมา
กุริมารวันท
ท งอิเทปิสังกตมโน
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานะธมุทรังอิวคาพินิยาจินจาย ทวจนังชยกายมา
เจสันเตนะโต
กวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สุข วิหาย
มติสาจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนมติอันทภูตังปัญญาปฏิกชริโตจิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันจบุจกวิพุตังมเหติงปุตเตนะเทสพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุทา ทิพุทธเกนะสุทาทหาทังพัมมังวิสุทธิมุพิเนมิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินา
จิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธกยมังคลาอาจกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตัน
เจหิ
ตวาเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญญ
มหาการุณิโก
นาโตหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีสาภปาโตสัมโพธิรุตตมังเอเตนะสัจวา ตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสากยานะนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิ
โภคะเลอภิเส
เกสาภาพุทธานังอาคาปโตปโมกติสุนาคาตังสุมังคลสุปาภาตังสุโหติตังสุขันสุโมโตสตุยิทังธรรมจาเรสุปทากิ
นัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทา